สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็จะพากันมาทำน้ำหมักชีวภาพใช้นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ที่เราทำเออเราทำใช้กันในสวนนะครับ เรียกว่าน้ำแม่นะครับ
เป็นสูตรที่เราเอามาใช้สำหรับปรุงดินก่อนปลูกนะคะ แล้วก็ เอามาไว้ใช้สำหรับรดน้ำผักนะคะ เพราะว่าสูตรนี้จะทำให้ ผักโตเร็ว เพราะว่าเขาจะมีสรรพคุณในการ เร่งราก เร่งกิ่ง แล้วก็เร่งใบนะคะ วัสดุวัสดุที่เราจะนำมาใช้นะคะ
ส่วน
ก็จะมี ผักบุ้ง
ก็หน่อกล้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็
หน่อกล้วย
ใบฉำฉานะคะใบฉำฉาสด
ใบฉำฉาสดนะครับเนี่ย อันนี้เราก็
วันนี้ลุงโก้จะทำ
เด็ดกิ่งมาแล้ว
ลุงโก้จะทำ ถังเท่าไหร่
ทำ ถัง ห้าสิบลิตรครับ แต่เราใช้ถังร้อยลิตรหมัก แต่เราใช้น้ำประมาณห้าสิบลิตร ใช้วัตถุดิบอย่างละห้ากิโลนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำการหั่นนะคะ ผักบุ้งนี่เราก็ เอาผักบุ้ง
ผักบุ้งนานะครับ
ตาม
ผักบุ้งท้องนาเราอะ
ผักบุ้งนาค่ะ เนี่ยค่ะจะมียอดที่สวยนะคะ
ก็เก็บ จะให้ดีก็เก็บ เฉพาะส่วนยอดมัน
เราก็จะมาหั่นนะคะ หั่นก็เหมือนเราหั่นเราหั่นแกงอะค่ะ หั่นแกง
สั้นแล้วหน่อย
แกงหั่นผักเอานะคะ
หยวกกล้วยแล้วก็สับสับสับเลยครับ ที่สวนเราก็ใช้สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ใช้น้ำพ่อกับน้ำแม่แต่วันนี้เราจะพากันทำน้ำแม่ก่อนครับ
เพราะว่าน้ำแม่มีส่วนสำคัญนะคะสำหรับใช้ปรุงดินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป เราจะต้องใช้น้ำแม่ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปผสมดินเพาะกล้า เอาไปผสมดินปลูกสำหรับในแปลงนะคะ แล้วก็เอาไว้ฉีดเร่งกิ่งเร่งใบเขานะคะ ผมที่สวนจะใช้แค่สูตรนี้ค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้หลายสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ที่ตั้งแต่ที่เราทำมาก็ได้ผลค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพราะว่าน้ำหมักเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ก็คืออยากให้ทำไว้ถังใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ตลอดเนาะทำเองค่ะ เราจะไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ ถ้าเราทำเองได้ เพราะว่าวัสดุก็หาได้ไม่ยากนะคะ ที่อยู่ตามท้องถิ่นชีวิตประจำวันของเราสองคนก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ วนไปวนมาขายผักขายบ้าง ชีวิตวนเวียนอยู่ในสวนแล้วก็มีเวลาก็มาทำน้ำหมักทิ้งไว้นะคะ เพราะว่ามีหลายๆท่านนะคะ ที่ดูคลิปก่อนๆหน้านี้ทักมาถามเยอะมากว่าที่สวนใช้น้ำหมักสูตรไหนนะคะ ก็จะมาบอกให้ว่าใช้สูตรนี้นะคะ
วัตถุดิบก็ของเราก็จะหาได้ง่ายตามท้องถิ่นหรือตามบ้านเรา สมมติเอ้ยไม่ใช่ หยวกกล้วยนี่บ้านเราก็เอ้ยทุกบ้านมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เราก็ไปขุดมา ส่วนใบจำชานี่บางบ้านก็มีบางบ้านก็มีเราก็ไปหาเก็บตามข้างทางครับ เราไม่ต้องไปซื้อไปหา
ของเราเราก็ไปแอบสอยมาตามข้างทางนะคะ
ส่วนผักบุ้งนี่เราก็ต้องเราก็ไปหาเก็บตามคลองตามบึงนะครับ สูตรของเรานี่หยวกกล้วยนี่ บางสูตรเขาก็เอาดินไว้บางสูตร แต่ของสูตรของเรานี่ล้างให้สะอาดนะครับ เพราะป้องกันเชื้อราตัวอื่น จะมาทำลายจุลินทรีย์ตัวดีของเรา วัตถุดิบของเราทุกอย่างก็ต้องทำให้สะอาดทุกอย่างนะครับ หลังจากเราหั่นหั่นผักบุ้งหั่นหยวกกล้วยเสร็จแล้ว เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อ เวลาไปเทในลงในถังเราจะได้ คนง่ายครับ ถ้าเทลงถังแบบนี้มันก็จะคนยากนะครับ เราก็ทำการคลุกเคล้าก่อน เพื่อให้มันเข้ากันนะครับ พอมันเข้ากันแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ไปลงถังหมักนะครับ
นี่นะคะ วัสดุที่เราหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ ในถังหมักเลยนะคะ เราก็ เราจะชั่งกากน้ำตาลนะคะ เมื่อกี้เราใช้วัสดุอย่างละห้ากิโลนะคะ กากน้ำตาลเราก็จะใช้ ห้ากิโลเหมือนกัน แต่ว่าเราจะชั่งเผื่อไว้สักสองกิโลเกินก็คือมินจะใช้ประมาณเจ็ดกิโลนะคะ เดี๋ยวเราออก เพราะว่า ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ถ้าความหวานไม่ถึงเนี่ยจะทำให้หนอนขึ้นได้นะคะ ป้องกันหนอนขึ้น นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งกากน้ำตาลก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเกินนะคะ กากน้ำตาลนี่ ถ้าข้นเหนียวนะคะ เขาจะมีความหวาน คือ เอามาจากโรงงานโดยตรงเลยนะคะ แต่ถ้าเทแล้วมันมีความ เป็นเหลวเป็นน้ำแสดงว่าเขาผสมมา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้คือลักษณะเขาข้นเหนียวอยู่ค่ะ แต่มินก็จะใช้ เกินไว้ก่อน วัสดุอย่างละห้ามินก็จะใช้เจ็ดกิโลนะคะ อันนี้เราก็ชั่ง กากน้ำตาลได้เรียบร้อยแล้วนะคะเจ็ดกิโลนะคะ เราจะละลายกากน้ำตาลข้างนอกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเทในถังนะคะ ใช้มือคนเลยค่ะ เพราะเราจะได้สัมผัสเนื้อเนาะว่าเขา ละลายได้หมดแล้ว คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละลายหมดนะคะ เพราะถ้าเรา ละลายข้างนอกไปเนี่ยจะทำให้เราง่ายนะคะ เพราะถ้าเราเทกากน้ำตาลลงไปในถังเลย แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วเราไปคนข้างในค่ะ มันจะลำบากนะคะ จะทำให้กากน้ำนา กาก กากน้ำตาลนะคะ ละลายไม่หมด นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เปิดน้ำใส่เลยค่ะ เอาน้ำสะอาดนะคะ ใส่ประมาณห้าสิบลิตรนะคะ เทกาก เทกากน้ำตาลลงไปผสมเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะเราก็ใช้มือคนนะคะ คนให้ วัสดุเราจมลงไปก่อนนะคะ เติมน้ำได้ ครบแล้วนะคะ ห้าสิบลิตร เราก็จะทำการเอาไม้นะคะคนให้เขาเข้ากันนะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะใช้หัวเชื้อนะคะ ที่เป็นแล้วนะคะ เอามามาเติมใส่นะคะ เพื่อ ล่นระยะเวลานะคะ จากที่เคยปกติสามเดือนเนี่ย ก็จะเหลือบางทีก็ไม่ถึงเดือนนะคะ บางทีก็ เดือนหนึ่งแล้วแต่นะคะ แล้วก็จะทำให้เขาเป็นเร็ว อันนี้คือน้ำหมัก น้ำหมักแม่นะคะ ที่ minkoe ทำไว้ก่อนหน้าแล้ว แล้วเขาก็ใช้ได้แล้ว เราจะตักมาเป็นหัวเชื้อนะคะ
ใส่หัวเชื้อประมาณหนึ่งลิตรนะครับ
ใส่หัวเชื้อ
ถ้ามีเยอะก็ใส่เยอะครับสองลิตรสามลิตรก็ใส่ได้นะครับ เพื่อ ให้มันเป็นเร็ว ถ้าใครทำเองก็ใส่หัวเชื้อเยอะๆนะครับ ปกติก็ใส่ลิตรหนึ่ง ถ้าไม่มีหัวเชื้อทำไงครับ ก็ ใครมีพอดอ ใครมีพอดอก็ใส่แทนได้นะครับ น้ำหมัก แต่ของเรามีหัวเชื้อเราก็ใช้หัวเชื้อแทน
พอดอใช้พอดอสองใช่ไหม
ใช้พอดอสองครับ
ค่ะ
พอดอสองใช้ทำน้ำหมักชีวภาพ
อือฮึ
เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ บางคนถามว่าทำไมน้ำห้าสิบลิตรทำไมเยอะจัง มันเยอะเพราะวัตถุดิบเราอย่างละห้ากิโลมัน วัตถุดิบน้ำแม่ มันจะฟูครับ มันจะขึ้นมาครึ่งค่อนถัง ถ้าเราหมักถังแบบนั้นนะครับ ถ้าถังแบบนั้น อันนั้นถังหกสิบลิตร ถังหกสิบลิตร เราจะหมักน้ำห้าสิบลิตรเราก็หมักไม่ได้เพราะวัตถุดิบมัน มันจะฟูครับมันจะ เราถึงใช้ถังร้อยลิตรแทน อันนี้เราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้สูตรของเราไม่ต้องมาคนอีกนะครับทำทีเดียว จนใช้ได้เลย ก็น้ำหมักมันก็มีหลายสูตรนะครับ แต่ของเราทำแบบนี้ใช้แบบนี้ครับ ที่สวนเรา เราเน้นวิธีง่าย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปใช้นี่ครับเพื่อกดวัตถุดิบให้มันจม
ฝาชีนะคะ
ฝาชีนะครับ
ฝาชีเอามาตัด
มาตัดขอบออกแล้วก็
ขอบออก เออแล้วก็แล้วก็ตัดตัดด้านข้างสองข้างเนี่ยแล้วก็ค่อย
เพื่อ
กดให้เขาจมลงไปนะคะ
เนี่ยครับ ของเราไม่ต้องมาคนนะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ น้ำแม่ เวลาใช้ก็เวลามันได้แล้วก็เราก็ตักใช้บนนี้เลยเราไม่ต้องมากองครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้
เสร็จแล้ว
น้ำหมัก
วิธีเก็บรักษาก็เอาไว้ในร่มนะครับห้ามเอาตากแดด แล้วก็ใช้ไม้รองแบบนี้ครับ เก็บไว้ในร่มที่มีอากาศถ่ายเท ถ่ายเทสะดวกครับ จุลินทรีย์ตัวนี้มันไม่มันไม่ชอบร้อน มันต้องเก็บไว้ในที่ร่มที่โล่ง ไม่ให้โดนแสงแดดโดนฝนโดนแดด เพราะมันจะทำให้จุลินทรีย์ตาย ครับเสร็จแล้วครับ น้ำแม่ของเราวันนี้ ขอบคุณครับที่ รับชมรับชมจนจบ
ค่ะ คลิปนี้ก็ จบแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปค่ะ
เนาะ
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กำลังใจเราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ